นี่ฉันเห็นภาพหลอนอยู่เหรอ ฝาแฝดมีลูกเป็นแฝด เรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวแสนสุขในลาลิลูกันเถอะ เวนดี้และเดซี่เคยฝันเมื่อตอนพวกเขายังเด็ก ฉันขอให้เราแต่งงานกับฝาแฝด พวกเราจะได้มีชีวิตที่เหมือนกัน นางฟ้าได้ยินบทสนทนาของพวกเขา เมื่อเด็กสาวโตขึ้นมา ความฝันของสาวๆก็กลายเป็นจริง อีกคนขอให้อีกคนอาบน้ำเด็กๆให้หน่อย มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ในการอาบน้ำให้เด็กๆ อาบน้ำให้ทุกคนในคราวเดียวกันได้ ตอนนี้มี challenge ใหม่แล้ว เช็ดตัวพวกเขาให้แห้งด้วยผ้าเช็ดตัว และเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดสะอาดๆ โอเค 1 2 อีก2คนในห้องน้ำ เดี๋ยวก่อน ลูกของใครล่ะทีนี้ หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย ดูเหมือนเราจะมีปัญหาแล้วนะ ปิ้งปัง ใครเรียกนางฟ้าแม่ทูนหัวมาเอ่ย ไหนดูสิ ฝาแฝดสับสนลูกของพวกเขา ได้ไอเดียแล้ว ฉันจะใช้เวทสักหน่อย ทีนี้ลูกน้อยก็มีตัวอักษรบนเสื้อของพวกเขาแล้ว ฉันไม่ทันคิดเลยแฮะ นางฟ้าแม่ทูนหัว คุณสุดยอดไปเลย <laughs> แน่นอน ฉันนับเลขเก่งนะ ฉันนับละอองผงวิเศษของตัวเองทุกวันเลยล่ะ เด็กทารกอีก2คน C และ D ดูเหมือนคราวนี้เราจะถูกแล้วนะ วาดโครงชุดหมีบนผืนผ้าสีขาว เย็บชิ้นส่วนด้านข้าง ใช้ด้ายสีเดียวกัน เขียนคำว่าแฝดด้วยปากกา marker ถาวร ตัดตัวอักษร4ตัวแรกออกมาจากผ้าสักหลาด A B C D พวกเราแค่ต้องระวังเวลาจะซักมัน ไม่อย่างนั้นคงต้องเรียกหานางฟ้าแม่ทูนหัวอีกครั้ง ใช้กระดาษโฟมหลากหลายสี ทีนี้เอาชิ้นส่วนสติกเกอร์กระดาษโฟมมา ตัดชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมและคลุมฐานด้วยมัน คลุมด้านข้างด้วยสีอื่นๆ ตกแต่งด้านข้างด้วยหลอดดูด เติมพู่สีสดใสสีเดียวกันตรงมุม ตัดหลอดดูด วางชิ้นส่วนบนลวดเย็บกระดาษแบบนี้ เติมองค์ประกอบใหม่ๆลงบนบีซี่บอร์ด ค่อยดีกว่าเดิมหน่อย ทำเกลียว4ชิ้นที่มีสีต่างกัน ติดดวงตาให้กับแต่ละชิ้น เพิ่มลูกปัดรูปดอกไม้ขนาดใหญ่ลงในบีซี่บอร์ด เราต้องการดาวสว่างจำนวนมากด้วย โทษทีลูกโป่ง ตุ้ม พวกเราต้องใช้หลอดไฟ LED ตัดรูเปิดเล็กๆในลูกบอลซิลิโคน ใส่หลอดไฟ LED ข้างใน ลูกบอลส่องแสงสว่างเป็นประกาย ติดมันตรงกลางบีซี่บอร์ด ติดจี้ของเราข้างในลูกบอล ทีนี้มันก็ดูเหมือนช่อดาวระยิบระยับแล้ว เด็กๆรักมันเลยล่ะ ต้องขอบคุณนางฟ้าแม่ทูนหัวของเราด้วย เธอตัดสินใจให้ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง มหัศจรรย์มากเลยที่เด็กๆสามารถเล่นและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกนี้ได้ในเวลาเดียวกัน พวกเขาดูตื่นตาตื่นใจกับของเล่นใหม่ ทำหมอน memory foam จากที่คั่นนิ้วเท้า ตัดส่วนเกินออกและทำมุมให้มน พวกเราทำหมอนหน้าตาตลกๆด้วยหน้ายิ้มได้แล้ว เอาไส้ข้างในออกให้รอยยิ้มกว้างยิ่งกว่าเดิม ตกแต่งข้างเตียงด้วยพลอยปลอม พวกเรามีหลายแบบเลย หนึ่งในพ่อของเด็กๆกำลังอุ้มเด็กที่นอนหลับอยู่ นายทำแบบนั้นได้ยังไงนะฉันปลอบให้ลูกๆสงบลงไม่ได้เลย ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ดูหมอนที่พวกเขากำลังนอนอยู่สิ นี่เอาไปสิ และลูกน้อยก็พลอยหลับไปในทันที ไหนลองดูสิ ดูเหมือนนายจะพูดถูกนะ มันหนุนสบายมากจนพวกเขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย คุณแม่ก็กำลังนอนอยู่เหมือนกัน ฉันต้องการหมอนวิเศษใบนี้ ลูกน้อยทั้งสี่คนหลับไปหมดเลย ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศเงียบๆแบบนี้มานานแล้วแฮะ ฟันชุดแรกของเด็กๆงอกขึ้นมาแล้ว พวกเราต้องทำจุกดูดนมให้พวกเขา เอาเลื่อมปากสี่แบบที่ต่างกันมา มีอะไรอยู่ข้างในขวดปริศนาขวดนี้ พวกเราต้องใช้ลูกปัดทรงหยดน้ำ4ชิ้น ติดชิ้นต่างๆเข้าด้วยกัน ทีนี้ก็ได้เวลาใช้แหวนห่วงแล้ว ติดแหวนห่วงลงไป ร้อยลูกปัดรูปหัวใจ4ชิ้น ทีนี้จุกดูดนม4ชิ้นก็จะติดอยู่กับเด็กๆตลอดเวลา และพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเรียกหาคุณแม่ทุกครั้งแล้ว ครอบครัวทั้งสองเงียบสงบมาก ในที่สุดพวกเขาก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน จุกดูดนมทำให้เด็กๆอารมณ์ดีได้เวลาพวกเขารู้สึกหงุดหงิด เอาขวดแก้วมินิและกระดาษโฟม4ชิ้นมา ระบายปากกา marker ลงบนคอขวด และทิ้งรอยเอาไว้ วิธีนี้ทำให้พวกเราได้ขนาดที่ถูกต้อง เอาหัวของเข็มหมุดออกมา ติดพวกมันแบบนี้ ตัดลวดสปริงเป็นครึ่งวงกลม ดูด้ามจับที่แสนสบายพวกนี้สิ วาดขีดบอกปริมาณด้วยปากกา marker เท่านี้ขวดก็เสร็จแล้ว ตัดแบบรูปหัวใจจากผ้าสกลาสีเขียว ตัดแถบแบบเดียวกัน ติดมันเพื่อเปลี่ยนส่วนสูงของเปล วางเบาะข้างใน ทำเบาะรูปหัวใจ คลุมมันด้วยผ้านิ่ม ทำหัวใจหลายๆดวงจากผ้าสักหลาด ต่อชิ้นส่วน4ชิ้นเข้าด้วยกันทำเป็นใบโคลเวอร์ ตกแต่งตรงกลางด้วยพลอยปลอม เปลทั้งสี่ดูเหมือนใบโคลเวอร์ของจริงเลย แม่ทั้งสองคนตัดสินใจวางลูกน้อยลงงีบในเวลาเดียวกัน ฉันหวังว่าเธอจะชอบเปลใหม่ของเธอนะ แน่อยู่แล้ว ใบไม้พวกนี้พาโชคดีมาสู่บ้านของเรา มาทำชิงช้าสำหรับเจ้าแฝดกัน ตัดด้านคมออก ติดไม้เสียบ2ชิ้นเข้าด้วยกัน ติดพวกมันระหว่างองค์ประกอบมั่นคง2ชิ้นด้วยกาวร้อน เมื่อขาตั้งพร้อมแล้วเราก็สามารถติดตั้งบาร์ได้ ร่างชิ้นส่วนรูปวงกลมบนผ้าสักหลาดสีอุ่น ตัดมันออกมาและคลุมด้านล่างด้วยชิ้นส่วนสีเหลือง คลุมกบเหลาดินสอทรงกลมแบบเดียวกัน เอาแถบหนาๆออกมา ตกแต่งเสื้อด้วยพู่ ม้าหมุนพร้อมให้เด็กๆได้เล่นแล้ว ห้อยชิงช้า ครอบครัวทั้งคู่ออกไปเดินเล่น พวกเขาทุกคนดูเหมือนกันมากเลย คุณพ่อตัดสินใจเอาชิงช้าใหม่มาให้ลูกน้อยดู ไม่น่ากลัวเลย ลองเล่นดูสิ ทำชั้นเค้กจากดินเบา เค้ก4ชิ้นแสนอร่อย เริ่มได้ดี จากนั้นก็เติมชั้นครีมสีขาวลงไป ตกแต่งด้วยไอซิ่งสีเขียว วางเทียนไขตรงกลาง ตกแต่งมันด้วยดวงดาว4ดวง เด็กทารกแต่ละคนจะได้เค้กคนละชิ้น วันนี้เด็กแฝดกำลังจะอายุ1ขวบ ครอบครัวทั้งสองอยู่ในห้องนั่งเล่น ใครจะเป็นคนจุดเทียนกันนะ นางฟ้าแม่ทูนหัวจะช่วยเธอเอง perfect เลย ใครอยากกินเค้กมั่ง เอาแบบซิลิโคนของคัพเค้กมา และสายลวดอลูมิเนียม ตัดชิ้นส่วน2ชิ้นออกจากกระดาษแข็งสมุดอัลบั้ม ตัดลวด2ชิ้นแบบนี้ ติดฝาทั้งสองเข้าด้วยกัน และสอดสายลวดผ่านไป ทำชั้นวางของจากกระดาษโฟมสีขาว ทีนี้พวกเราก็ต่อรถเข็นเด็กได้แล้ว พวกเราสามารถเข็นรถเข็นเด็กไปด้วยกันได้ ครอบครัวทั้งสองเจอกันตอนเดินเล่น ฉันต้องถอยให้พวกเธอเดินได้สบายๆหน่อยแล้ว แล้วเจอกันที่บ้านนะ นางฟ้ามีแผนหลายแผน ทุกคนเดินต่อไปด้วยกัน กดไลค์วิดีโอของเรา กดติดตามลาลิลู และคลิกที่กระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา